สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา พูดถึง ขั้นตอนการเคลียร์แบบนะครับ ขั้นตอนแรกเริ่มจากเราได้แบบสถาปัตย์มานะครับ เราก็ต้องมาเคลียร์ก่อน เพราะว่าเพื่อความชัดเจนนี่ อุปกรณ์ของผมนี่นะฮะ ถอยมาใหม่เลย พูดถึงผู้สนับสนุนก่อนผมไปเอาแบบมาจากไหน นี่เลย Layer House นะครับ Layer House รับเขียนแบบบ้านนะครับ เข้าไปดูเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ ก็โดยทั่วไปนะครับ สำหรับแบบบ้านแบบอาคารสถาปัตย์ทั่วไปนะฮะเดี๋ยวซูมดูปุ๊บมันก็จะมีระดับ ต่างๆนะครับ โดยระดับพื้นเนี่ยมันก็จะ แตกต่างกันไป เช่นพื้นในตัวบ้านนะครับ ในตัวอาคาร พื้นระเบียงลดระดับพื้นจอดรถ พื้นห้องน้ำเป็นต้นนะครับ ระดับมันก็จะแตกต่างกันไป ในที่นี้อย่างเช่นแบบตัวอย่างที่เอามาให้ดูนะครับเป็นแบบ ขาวดำธรรมดา ถ้าคนอ่านแบบเป็นก็พอรู้เรื่องนะครับ ก็ต้องมานั่งดู เอ๊ะ ตรงนี้ ตรงนี้ระดับบวกเท่าไหร่ ขอบเขตถึงไหน อะไรยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูถ้าเราใช้เฉดสีเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มจากระดับหลักก่อน โดยส่วนมากผมจะใช้สีเขียว โดยส่วนมากผมจะใช้สีเขียวใน พื้นระดับหลักนะครับ เช่น ตรงนี้โถงรับแขกบวก60บวก60นะครับ รับประทานอาหารบวก60ห้องครัวบวก60ห้องนั่งเล่นบวก60ห้องนอนบวก60นะครับ ห้องนอน2บวก60ประมาณนี้โอเคเรามาลงสีดู เราก็ได้มาแล้วนะครับ งานเคลียร์แปลน <coughs> แปลนสถาปัตย์นะครับแล้วตัวเฉดสีเนี่ยเคลียร์ได้ ทุกอย่างนะครับพวกระดับ finish ระดับ เทโครงสร้างระดับท็อปปิ้งระดับ lean นะครับก็คือแบบเราได้มาเนี่ยควรจะเคลียร์ทุกอย่าง <coughs> นะครับ เพื่อความ ถูกต้องชัดเจนแล้วก็สามารถทบทวนแบบได้นะครับ ไม่ผิดพลาดเพราะบางทีระดับอาจจะ drop ลงไปหรือว่า ระดับ แบบที่ได้มาเนี่ยไม่สอดคล้องกับความ ฟังก์ชันการใช้งานเราก็จะได้ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ เป็นการเคลียร์ระดับ แบบสถาปัตย์เดี๋ยวเรามาดูการเคลียร์ แบบโครงสร้างนะครับ ถ้าในงานดีไซน์งานออกแบบเนี่ย เราจะเคลียร์กดลงไปเรื่อยๆ step แรกเนี่ยเราเคลียร์งานสถาปัตย์ก่อนงานเต็กก่อนนะครับ เสร็จแล้ว พอเราได้ตัวนี้ เราก็มาดู สมมุติว่า เรา เคลียร์แบบสถาปัตย์เสร็จนะครับเราก็มาวาดเส้นคาน ก็ตามแนวผนังนะครับมีผนังตรงไหนก็ ใส่คานลงไปก่อนนะครับ มีแนวผนังตรงไหนใส่คานลงไปก่อนแล้วก็มาดู เรามีสมมุติเรามีลายผนังแล้ว เลยเรามีลายคานคร่าวๆแล้ว เราทาบดู แล้วก็ได้ลายคานมานะครับคราวนี้มาเช็คตรวจสอบระดับ คาน <coughs> ระดับ ที่เคลียร์เนี่ยฮะ สามารถใช้ได้ทั้งงานออกแบบนะครับเคลียร์สำหรับหน้างาน เช่นระดับจะเทคอนกรีตความสูงการติดตั้งไม้แบบ นะครับ ถ้าระบายสีไปเนี่ย ถ้ายังหน้างานได้เป็นแบบขาวดำนี้ไปนะครับ บางทีก็ต้องมานั่งไล่ดูว่าเอ๊ะ ตัวนี้บวกอะไรยังไงถ้ามัน แบบมัน ใหญ่มากๆนะครับบางทีความผิดพลาดมันก็มี แล้วก็จะช้านะครับ ช้า ถ้าเรามาเคลียร์แบบก่อนด้วยสีเนี่ยอย่างน้อยๆผ่านตาไปแล้วรอบนึงเนี่ย แล้วช่างมาดูเนี่ยง่ายมากนะครับความผิดพลาดก็ลดลงนะครับ อย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่าง เรามาดูคราวนี้พื้นที่เราจะเคลียร์เนี่ย ธรรมชาติของมันก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ เป็น สองประเภทใหญ่ๆในตัวอาคารก็จะมีพื้นแผ่นพื้นสำเร็จ แผ่นพื้นสำเร็จแล้วก็พื้น slab นะครับ มี slab on beam แล้วก็ slab on ground แล้วแต่งานดีไซน์แล้วแต่แบบที่ให้มานะครับ เรามาดูว่าแล้วระดับคานเนี่ย จะเคลียร์ยังไงทดยังไงก็คือ มันจะมี ถ้าเป็นพื้น slab ถ้าเป็นพื้นสำเร็จนะครับ ตัวนี้คาน นี่ สมมติมีคานอยู่นี่ เราก็ต้องไปดู รายการประกอบแบบนะครับ แผ่นพื้นวาง หัวแผ่นพื้นวางพาดอย่างนี้ นะครับ ระยะเท่าไหร่ความหนาเท่าไหร่ตรงนี้สมมุติเราให้5เซน นะครับ เทท็อปปิ้งอีก เท่าไหร่ เทคอนกรีตท็อปปิ้งอีก ตรงนี้โดยทั่วไปเราเทกันอยู่อีก5เซนนะครับ แล้วก็ระยะกระเบื้อง รวมปูนทราย กระเบื้องกับปูนทรายอีก ก็เผื่อไว้อีก5เซน รวมตรงนี้15เซน นะครับ15เซนติเมตร จากระดับของ finishing ทดลงไปปุ๊บระดับหลังคาเนี่ย จะถูกกดลงไปประมาณ15เซนนะครับ15เซนโดยประมาณ เพราะฉะนั้น สำหรับพื้นแบบแผ่นพื้นสำเร็จ จากระดับพื้น finish ที่ บวก60เราจะกดลงไป15เซนเพราะฉะนั้นจะเหลือ ที่ หลังคาเนี่ย บวก45เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เอาสีอะไรดี บวก45สีส้มไปเลย แผ่นพื้นสำเร็จ หัวนี้ พาดนี่ นี่ก็ต้องบวก45นะครับ แล้วแผ่นพื้น สแลบทำยังไงแผ่นพื้นสแลบ แผ่นพื้นสแลบมันก็จะมี คานที่เทพร้อมพื้นถูกไหมครับ พื้นตรงนี้เราก็ไปดู รายการประกอบแบบ ว่าความหนาพื้นเท่าไหร่สมมุติว่า10เซนนะครับ10เซน ตรงนี้เป็นเททั้งหมด นะครับ แล้วก็จะมี topping finish ของ finishing อีกนะครับ มีปูนทรายปรับระดับ มีกระเบื้อง นะครับ อีกประมาณเผื่อไว้ประมาณ 5 เซนตรงนี้ 5 เซน10 เซนเนี่ย มันเทอมในคานอยู่แล้วนะครับ นี่คานอยู่นี่ 10 เซนของพื้นเนี่ยมันเทอมในคานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ไม่นับนะครับ มันจะมีแค่ระดับ finishing เนี่ยประมาณ 5 เซน เพราะฉะนั้น ระดับ คานจาก finishing เนี่ยจะกดลงไปประมาณ 5 เซน เช่นพื้นที่เราเคลียร์ไว้นะครับ พื้นที่เราเคลียร์ไว้พวก slab จะมีอะไรบ้าง มีระเบียง มีห้องน้ำ พวกนี้นะครับ ลดลงไป 10 เซน ลดลงไป 5 เซนจาก 5 บวก 50 เป็นบวก 45 พอดี เพราะฉะนั้นคานตัวเนี้ยระดับเดียวกัน บวก 45 งงไหมครับ ไม่ โอเค หลักการง่ายๆว่า ระดับคานตัวไหน อยู่ที่เท่าไหร่เราก็ระบายไปตามนั้นนะครับ เช่นตัวนี้พวกนี้ 45 เราต้องดูแบบ เคลียร์ระดับ finishing ไว้นะครับ มาประกอบกัน มีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ ที่เป็นระดับจอดรถนะครับ ตัวนี้ slab on ground นะครับ ถ้าจากแบบ ถ้า ยกตัวอย่างว่าเป็น slab on ground นะครับ ถ้าเป็น slab on beam ก็คือทดแบบนี้นะครับ ทดแบบนี้ แต่ตัวนี้เป็น slab on ground เนี่ย ก็คือมีคาน ระดับหลังคานนะครับ Slab on ground เนี่ยต้องวางบนดินห้ามวางบนคานแล้วก็ห้ามเชื่อมต่อกัน นะครับอาจจะเว้นไว้ประมาณนิ้วหนึ่ง โดยทั่วไปนะครับ ใช้กระดาษชานอ้อยหรือว่าแผ่นโฟม กั้นจอย นะฮะแล้วตัวนี้เป็น พื้น เพราะฉะนั้นระดับหลังคานกับระดับ finish เนี่ย น่าจะเท่ากันนะครับหรืออาจจะกดไว้5เซน เผื่อปูกระเบื้องเผื่ออะไรอย่างนี้นะครับในนี้ผม ให้ว่าตัวนี้เป็นระดับ พื้น finish ตัวนี้เป็นเทคอนกรีตขัดหยาบนะครับถ้าเป็นพื้นขัดหยาบ แสดงว่าหลังคานตรงนี้เสมอได้เลยไม่ต้องกดลงไป นะครับอาจจะใช้เป็น สีชมพู นะครับ บวก 0.10 ตรงนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะ ง่ายๆหน่อยนะครับเป็นแบบตัวอย่างง่ายๆหน่อย ก็คือ เราก็รู้แล้วว่าระดับคานเนี่ยจะเป็นยังไง คานวิ่งต่อเนื่องหรือเปล่าหรือว่าตัวนี้ระดับโดดกว่าเพื่อนกดต่ำหรือสูงขึ้นมา กลายเป็นคาน simple หรือเปล่านะครับ บางหลังช่วงนี้อาจจะอยู่ระดับ 90 ช่วงนี้อาจจะอยู่ระดับแค่ 75 เพราะฉะนั้นเวลา วิเคราะห์เนี่ย ถือว่าเป็นคานคนละช่วงกันนะครับระดับแตกต่างกันจริงๆมันง่ายๆแค่นี้นะครับประยุกต์ใช้อะไรได้บ้าง อย่างที่บอกเอาไปเทลีน ผังเทลีนก็ได้ ให้หน้างานนะครับ ผังถ้าเป็นชั้น2อาจจะเป็นผังวางระดับ ค้ำยันไม้แบบคานชั้น2นะครับ หรือว่าเป็น ระดับเทท็อปปิ้งพวกนี้นะครับก็คือ ระบายใช้เฉดสีเนี่ย ระบายระบายไปนะครับแยกประเภทต่างๆ แม้แต่ตัวแบบสถาปัตย์อาจจะแยกด้วยว่า เป็น finishing ประเภทอะไรแผ่นนี้เรามาแยก finishing ตรงนี้เป็นกระเบื้อง นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นไม้ระแนงนะครับก็ระบายไปคนละสี นะครับเป็น หินขัด นี่คราวนี้ก็รู้แล้วว่าเราต้องเตรียมพื้นผิวยังไงเตรียมโครงสร้างไว้ยังไงทดระดับ ยังไงนะครับจะเห็นความแตกต่าง กับตอนต้นว่า แบบดูง่ายดูยากต่างกันนะครับ โอเค วันนี้เราก็ เคลียร์แบบ ด้วยเฉดสีนะครับ เตรียมข้อเพื่อเตรียมข้อมูลไว้ จริงๆมันประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างทั้งงาน สถาปัตย์ทั้งงานโครงสร้างนะครับ เพราะว่าเฉดสีเนี่ยมันจะทำให้แบบเนี่ย ดูง่ายนะครับ อีกหนึ่งอาวุธที่วิศวกรควรพกก็คือ สีไม้ครับผม โอเค วันนี้ก็ เท่านี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ